มึงคิดว่ากูกางเป็นไหม
มึงยังกางได้ไงวันนั้นน่ะที่หย่อนเป็นไอ้นี่เลย
มัวแต่ดูซีรีส์อะไรนะดูซีรีส์อะไร
อย่าทะเลาะกับหมอนใบนั้น
ใจเชื่อชิงเหรอ อะไรนะ
อะไรนะคุณพูดว่าอะไรนะ
มึงดูด้วยเนี่ยไอ้สเตชัส
spoil อย่า spoil นะยัง
ก็ที่ได้ดูตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกระยะเวลาของมันเหมือนเราลองดูตามขั้นตอนเลย ดูถึงซีซั่นไหนละ
แรกเองยังไม่ได้ดูต่อเลย ไม่ค่อยว่าง
เออยังไม่ได้ดูต่อเลยไอตอนใหม่น่ะ
ดูจบแล้ว ก็รู้สึกโอเคเลย
เวลาว่างมันเยอะนะ
เออว่าจะซื้อใหม่ตัวนึงตัวนี้มันขาด
ขาด
มันขาดขอบ เวลาน้องมาน้องชอบแบบนั่งกระแทก นอนแลบลิ้นตลอดเวลา
ป่ามันน้อยมันเข้าไป
ถ้าแม่งถึงไปแม่งก็จะติดเต็นที่กับเต็นโก้ต้องกระเถิบ
ไม่ก็ เดี๋ยว
เอามาจากนา
เขาให้เอากลับด้วยเหรอ
มันแค่ ใช่มัน
โอ้โห มันเอามาจากไหนเนี่ยโก้
ของพี่แก้วมาทางตรง
แล้วต่อไปเยอะ
พามาทางตรง
ไม่ตอบต้อง
มันพาหนูอ้อมไปหลัง
จะขาดอยู่
แต่ไกล
เก้าอี้มันจะขาดอยู่
ไม่มีสัญญาณด้วย
อะไร
เหมือนแบบ
เก้าอี้อ่ะ
ของมันแบบทำยากมาก
ตอนแรกจะอ้อมเหมือนกันแต่ที่อาจารย์ที่เสียเวลา
เรียบร้อย
ใช่ไหม นะ พูดออกมา นี่ครับ กางเต็นท์คนเดียวเลยครับสุดยอด การครับพี่
ไม่ลงท้ายลงไหนค่ะถึงบอกเนี่ย
ไม่กล้ากินได้นะ
เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวซ้าย เฮ้ยชาบูสต็อกเลย
รอปิ้งอ๋อเมื่อรอปิ้งต่อ นี่มันลองกัน
คืออันนี้มัน
เวลาข้าวไหมลูก
เอาไม่เอาเอามา
มาหนูมาน้ำล้นเลยใส่ไม่ได้วุ้นเส้นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ได้
ไม่เอา
ฝ่ามือไหมฝ่ามือไหมได้ กินเสร็จแล้วเข้าเกมเลยนะ
อุ้ยครับนี่
เดินกัน
ที่จริงไม่ต้องแค่สอง
ไม่ใช่อย่าพาผมแพ้นะ
ไม่เอาฮะ ตะเกียบด้วย ดีมือไม่ทะลุ
ไม่หรอก
พอพี่พูด
จะได้ไหมแล้ว
ว่าเท
อันนี้อะไรอ่ะ
ก่อนกันแหละเดี๋ยวสักแป๊บนึง
อันนี้อะไรอ่ะเทมา
เฮ้ยไหม้แล้วไส้กรอกอ่ะอันไหนอันไหนไหม้ เอาของพีพีเหรอ
จากพี่เองก็คือแม่
ของซุปเปอร์เซฟอะไรเนี่ยเห็นวันนั้นไปกินแล้วมันอร่อยอ่ะ
ยังลงมาจากแม่ก็เป็นพ่อ
ซีฟู้ดเหรอ
อร่อยใช่ไหม
ซีฟู้ดนี้ไม่ค่อยโดน
พอลีมึงพูดเอาใจไหมเนี่ยโก้
อะไรก็ได้ที่คานอไม่เยอะ
ลองกินซีฟู้ดนะ กินซีฟู้ดนี้แจ็ค
ฮะ
ไม่นะของสักเทียม
แจ็คเป็นเหรอ
ยังไม่ได้เปรียบกับเจได
เจออะไรกะ
จะได้นั่งเปล่า
มาหนึ่งหนึ่งอาญามา
เออนั่งครับ
พูดมี
ขนาดนักโก้ยังขนาดนาช้าง
ทั้งวันน่ะ
แต่ตอนที่เราไปเขาค้อเราไม่เล่นเกมนี้นะเราเล่นอะไรนะ
ยังแบบลังสูงเลยอะ
ฮะ
เกมอะไรนะในแอปอะ
หมาป่าเดียวดายเหรอ
ที่มัน อุ้ย
เก็บเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่
จะได้แบ่งน้องหน่อย อ๋อใส่กางเกง
ที่วางไว้ให้ที่โต๊ะไง มัดวางที่โต๊ะได้